ครับผมครับสวัสดีครับครับวันนี้แนะนำครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับวันนี้แนะนำทีเคนะครับลงส่งเสริมนะครับดูแลนะครับสวนทุเรียนนะครับอยู่นี่ครับกสิพามาสัมผัสนะครับกับผู้ที่เป็นใส่นะครับเจ้าของสวนอยู่อำเภอหยังบ้านหยังจังไปถามอีพอเพิ่นเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับพ่อนายงครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม พ่อชื่อหยังครับผมอยู่บ้านหยังแนะนำ
ชื่อ
แนะนำตัวครับ
ชื่อชื่อสูอยู่บ้านแดง
นะครับผม บ้านแดงเนาะครับผม
อยู่ อำเภอตะการอุบล
เพื่อตการนะครับ ครับพี่พ่อไอ้เป็นจะได้ครับใส่
ปุ๋ย
เอ่อ
ใส่ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์สารปรับปรุงดินเฮาทีเคนี่ ห้องพืชเนาะครับเนาะ
ก็ โป่งห้างดีอยู่เดะล่ะ
ครับ
ประทับใจอยู่แม่นบ่อีพ่อ
แม่น
แต่ก่อนนี้พ่อไอ้ใส่ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อใดครับผม
เกี่ยว
บ้านแก้วเนาะครับผม
แม่น
ก็เปรียบเทียบกับหันมาใส่ทีเคนี่เป็นจั่งใดครับเปรียบเทียบบ่แตกต่างครับผม
เปรียบเทียบ แตกต่าง อันนี้คือโป่งห้างดีอยู่
ครับผม
มันเดินดีอยู่
ครับผม มั่นใจเนาะครับผม
แม่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับผม
ครับ
ครับผม
อืม
ตอบโจทย์ดีครับผม แล้วก็ได้
แม่น นี่มันยังโป่งดีอยู่นี่
ได้ฉีดบีออร์แกนิกพร้อมเนาะครับอาหารทางใบ
จักมือเฮาสีดครับนี่พ่อสีดสีดจักมือสีดตัวหนึงครับตัวทั้งใบเฮา
ตั้งแต่เจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อครับเจ็ดมื้อต่อเทื่อนะครับผมที่พ่อเพิ่นฉีดผลิตภัณฑ์ของเราครับผมก็
เจ็ดมือสิบมือ อืม ก็ประทับใจอยู่นะครับเนาะ
แม่น
ฝากบอกเกษตรกรผู้ที่เพิ่นสนใจปลูกทุเรียนนะครับว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
โอ้ยปุ๋ยว่ามันแน่นอนล่ะปุ๋ยอะ
ครับผม โอเคเนาะครับผม
แม่น
ครับเอาโอเคครับ
ว่ามันได้มัก
แม่นไผอยากมาเบิ่งมาชมสวนก็เชิญชวนได้ครับ อยู่บ้านแดงของพ่อโสครับผม
ได้มักอยู่
อำเภอตะการ
ปุ๋ย
ครับผม
ประมาณสิบห้ามื้อเขาจะมาเยี่ยมกันอีกเทื่อหนึงเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคครับอ่าก็จบกันรีวิวขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ